ในช่วงนี้เรา ได้เห็นการตั้งด่านตรวจโควิดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วหลายจุดค่ะ
ด่านตรวจโควิด ก็จะเป็นด่านที่เกิดจากการสนธิกำลังกันของเจ้าที่หลาย ๆ หน่วยเช่น
ค่ะฝ่ายปกครองทหารตำรวจ
สาธารณสุข
และสาธารณสุขด้วย
ดังนี้เป็นต้น บางครั้งบางด่านก็จะมีกู้ภัยเข้าไปช่วย
ช่วยเสริมช่วยดู
เสริมกำลังไปช่วยเสริมกำลัง
ใช่ ใช่เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะอ่อนแรง
ด่านตรวจโควิดก็ คัดกรองผู้ติดเชื้อนี่แหละ
ก็มันต้องเจอไม่รู้ว่าคนนั้นมีเชื้อไม่มีเชื้อ
ที นี้เริ่มมีการตั้งด่านตรวจโควิดกันเยอะกระจายทั้งประเทศนะ
ค่ะ
ก็มีหมอคนหนึ่งเรียกตัวเองว่า ผมน่ะหมอบ้านนอก
ใช่ค่ะเป็นคุณหมออยู่ต่างจังหวัดไง
ต่อไปนี้คือมุมมองของหมอบ้านนอก แต่อยากจะให้มุมมองนี้สะท้อนไปถึงระดับผู้ว่า
และอาจจะไปถึงท่านนายกเลยก็ได้
ระดับประเทศ เอาคุณหมอคนนี้ก็คือคุณหมอเอ่ยชื่อได้ไหมฮะ
ได้ค่ะคุณหมออนุวัฒน์แก้วเชียงหวางนะคะเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันแขนงระบาดวิทยาน่าจะเป็นหมออยู่ที่ขอนแก่นค่ะ
น่าจะเป็นหมอที่ขอนแก่น
ใช่ค่ะโรงพยาบาลที่ขอนแก่น
สมัครใจที่จะเรียกตัวเองว่าหมอต่างจังหวัดก็คือหมอบ้านนอก
บ้านนอกใช่เป็นหมอบ้านนอกค่ะ
คุณหมออนุวัฒน์ได้
ฝากข้อความ
โน้ตไปถึงพี่ โน้ตที่ทำไปถึงพี่ เริ่มต้นด้วยคำว่าพี่ครับพี่ครับในที่นี้ก็คือนายอำเภอ
พี่ๆนายอำเภอหรือไปถึงผู้ว่าก็ได้และถ้าใจดีไปถึงท่านนายก
พี่ๆนายอำเภอ พี่ๆนายอำเภอหมออนุวัฒน์ โน้ตไปถึงพี่ๆนายอำเภอบอกว่าพี่ครับ
ค่ะ ผมรู้ว่าช่วงนี้พี่เหนื่อยและยุ่งมากในฐานะที่แม้เราจะไม่ได้เกิดในจังหวัดนี้แต่เราก็ได้มาใช้ชีวิตร่วมกันที่นี่แต่ละคนก็ร่วม30ปีแล้วนะครับที่สำคัญวันนี้พวกเรายังสูดลมหายใจจากที่นี่ร่วมกันทุกวัน ผมได้แต่หวังว่าสิ่งที่ผมบอกพี่จะได้ยินถึงท่านผู้ว่าซึ่งมีอำนาจสูงสุดตามกฎหมายของบ้านเราวันนี้ผมอยากบอกพี่ว่าปรับแผนรับมือกับศัตรูที่เรามองไม่เห็นเถอะครับพี่สงครามเพิ่งจะเริ่มต้นครับ
อ่ะหนึ่ง
1. ผมเห็นน้องๆสาธารณสุขและพี่ๆตำรวจออกมาวัดไข้ตามด่านแล้วรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เนื่องด้วยผมสังเกตเห็นว่าเครื่องป้องกันตัวของเขาเหล่านั้นมีไม่ครบครับ ท่านกำลังส่งพี่น้องเราเข้าสู่สนามรบบนความไม่พร้อมนะครับและผมคิดว่าถ้าเราเอากำลังที่มีจัดชุดเล็กๆไม่เกิน2คนออกไปให้คำแนะนำจัดระยะห่างแม่ค้าและชาวบ้านที่เข้ามาใช้บริการในตลาดรวมถึงร้านสะดวกซื้อต่างๆที่ยังเปิดเป็นที่พึ่งทางด้านอาหารให้กับพวกเราจะดีกว่าไหมครับ
สองประเด็นนะ ประเด็นที่หนึ่งก็คือเครื่องป้องกันตัวของบรรดาเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจโควิดดูแลหวาดเสียว
ด่านหน้า ไม่มีเครื่องป้องกันค่ะมีแค่หน้ากากค่ะ
เหมือนท่านกำลังส่งพี่น้องเราเข้าสู่สนามรบบนความไม่พร้อม
อันนี้เป็นคำที่แบบเห็นภาพมาก
หวาดเสียวอ่ะข้อที่สองครับอ่ะข้อที่สอง
ใช่ค่ะ ข้อที่2เขาบอกว่าในภาคใต้บางโรงพยาบาลต้องใช้บุคลากรที่อื่นเข้าไปเสริมแล้วนะครับเพราะแพทย์เจ้าหน้าที่บางคนต้องถูกกักตัว14วันเนื่องจากสัมผัสผู้ติดเชื้อเราน่าจะวางแผนเรื่องนี้ได้แล้วนะครับจัดกลุ่มแพทย์และทีมทำงานให้พักชุดละ14วันดีไหมครับสงวนกำลังพลไว้เผื่อวันหน้าเราจะไม่มีกำลังพลให้ใช้นะครับ เบื้องต้นผมฝากพี่แค่นี้ละครับ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปผมจะเขียนถึงพี่อีกครั้ง รัก เคารพ และเชื่อมั่นในตัวพี่เสมอครับ นายแพทย์อนุวัฒน์แก้วเชียงหวาง แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชกรรมป้องกันแขนงระบาดวิทยาวงเล็บหมอบ้านนอก
และปิดท้ายด้วย
ผมเขียนถึงพี่ๆในอำเภอฝากถึงผู้ว่าและอยากให้ท่านนายกได้รับทราบด้วยครับ
ครับน่าสนใจ อ่านความในใจของหมอบ้านนอกคนนี้แหละ